เอาล่ะทุกอย่างพร้อมแล้ว ไดร์เป่าผมมันก็เครื่องสำอางอยู่บนโต๊ะแล้วล่ะ ตุ๊กตาบาร์บี้ของฉันสวยแล้วดูสิน่ารักมาก เมคอัพของเธอก็สวยมาก แล้วก็ใส่โบด้วย สวยพิขั้นเลย มานี่เลยฉันแต่งหน้าให้เธอเอง เอ้าเธอแต่งหน้าแล้วงั้นเหรอ แล้วเธอก็ด้วย น่าเบื่อจังเลย ก็ได้งั้นฉันจะแปลงโฉมให้คนอื่นก็ได้ อะไรนะทุกคนแต่งหน้ากันหมดแล้วงั้นเหรอ แม้แต่หมีก็ด้วย ฉันจะไปดูกันกล่องของเล่น โอ้ทุกคนแต่งหน้ากันหมดแล้วอะเจ้ายูนิคอร์นแล้วก็เจ้าหมาน้อยด้วย ทุกคนแต่งหน้าหมดเลยอะโอ้มนุษย์เลโก้ตัวน้อยก็ด้วย ได้ไง ทุกคนแต่งหน้าแล้วก็ทำผมกันหมดเลยอะแม้แต่ซูเปอร์แมนก็ด้วยอะไม่นะ ไม่เอานะ ไม่มีใครแต่งหน้าเลย โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันยังมีครอบครัวอยู่ พ่อแม่น้องสาวแล้วก็พี่ชายด้วย ทุกคนเลย เอาล่ะ challenge ฉันขอประกาศให้วันนี้เป็นวันแห่งความงาม ฉันแต่งหน้าแล้วก็ทำผมให้ทุกคนเลย ได้เวลาเปิดร้านเสริมสวยแล้วล่ะ ยินดีให้บริการทุกคนเลยนะ เข้ามาเลย
ไหนบอกพ่อซิลูกสาวว่าลูกมีบริการอะไรบ้าง
เข้ามาเลยค่ะพ่อนั่งเลย หนูจะทำเขาให้พ่อออกมาสวยงามเลย หนูต้องใช้ลูกอม พ่อรู้ไหมว่าหนูกำลังคิดอะไรอยู่ เดี๋ยวหนูจะแสดงให้ดูเดี๋ยวนี้เลย หนูต้องการกระดาษห่อวิบวับนี่ แล้วก็หนูจะกินลูกอมเอง มันก็อร่อยมากเลย อืม กระดาษห่อสวยมาก สีสันสดใส จากนั้นฉันก็มาทำเป็นโบ ดูสิ โบจากห่อขนมดูน่ารักมากเลย เข้ากับหนวดเขาของพ่อมาก โอ้พ่อดูหล่อมากเลยล่ะ
อะไรนะโบจากห่อขนมเหรอ ไม่ ลูกสาวของฉันนี่มันไม่เหมาะกับพ่อเลย
แล้วทำยังไงล่ะคะ โอ้เลโก้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมเลย ใช่ มันจะเข้ากับพ่อมากกว่านะ และนี่คือสิ่งที่หนูคิดได้ ดูนะ และตอนนี้หนูจะทำหนวดเขาแล้วก็เลโก้เข้ากันได้ดีเลยล่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อะไรนะนี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่ค่อยสบายเอาซะเลยอะโทษทีนะลูกสาวแต่นี่มันเข้ากับพ่อเลยอะ
ถ้าอย่างนั้นหนูมีไอเดียอื่นนะ มันต้องได้ผลแน่ๆ
เออแล้วมันคืออะไรอะเออไม่นะ อย่าทำพ่อเลย
เบอร์พ่อจะมีเขาสวยๆนะ ดูสิมันสดใสแค่ไหน ตอนนี้ไปดันดนตรีได้เลย
เออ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 เจ้าโทษทีนะ พ่อเสียใจด้วย อืมพอใจหรือยังลูก
เออไม่ค่ะ เอาล่ะ ได้เวลาย้อมเขาแล้ว งั้นก็มาเริ่มกันเลย
เออ โอ้ไม่ปกติเลยนะเนี่ย
หนูยังมีอย่างอื่นด้วยนะ
เนอะไม่ต้องหรอกลูกสาว
ใส่ลงไปเลยมันต้องน่ารักแน่นอน พ่อต้องชอบสุดๆด้วย ดูสิหนวดสีลุง
ถามจริงดิ มันไม่สวยเลยนะลูก ไม่ละพ่อไปทำงานแบบนี้ไม่ได้ แต่ว่าพ่อรักลูกมากดังนั้นก็ขอบคุณนะ
ตอนนี้ทุกอย่างเข้าที่เป็นระเบียบแล้วฉันมีทุกอย่างครบเลยโอ้มีลูกค้าคนใหม่ละ โอ้หมาน้อยของฉันมาเลย ฉันมีไอเดียสำหรับเธอด้วยนะ ฉันแต่งตัวให้เธอเท่สุดๆไปเลยนั่งลงเลยเจ้าหมาน้อย สุดยอด ตอนนี้ก็มาดูกันเลยว่าฉันมีอะไรให้เธอบ้าง ชุดกลาสีงั้นเหรอไม่เอาละธรรมดาเกินไปชุดขนไก่ก็ไม่เอา อ๋อนี่มันชุดซุปเปอร์เกิร์ลใช่เลย ดูสิว่าฉันมีอะไรให้เธอเจ้าหมาน้อย แล้วก็ใส่รองเท้าบูทด้วยดูสิใส่โบด้วย แล้วก็ใส่หน้ากาก โอ้ว้าวสวยมากเลย งั้นตอนนี้ก็มาลองอีกชุดอื่นดีกว่า มันก็คือชุด Wednesday ยังไงล่ะ ใช่ไงมันเจ๋งมากฉันอยากเต้นเลยนะเนี่ย แต่ฉันยังมีชุดอื่นให้เธออีกด้วยนะก็คือชุดตัวตลกไง ในละครสัตว์นะ โอ้ดูสิมันสวยมากเลยขอมือหน่อยสิ และต่อมาก็คือชุดโปรดของฉันชุดเอลซ่าแสนสวยมากเลย มาลองกันดีกว่า โหดูสิเธอดูเหมือนเอลซ่ามากเลยล่ะ และตอนนี้เราก็ไปเมืองไอเรนเดลกันดีกว่า ไปผจญภัยกันเลยเจ้าหญิง โอ้คุณแม่นั่งเลยค่ะ โอเคจ้า มีอะไรในร้านเสริมสวยของลูกงั้นเหรอ เดี๋ยวหนูจัดให้ตอนนี้หนูจะทำให้แม่ออกมาสวยที่สุดในโลกเลย และเพื่อให้รู้สึกสดชื่นหนูจะทำมาสก์จากแฟนต้าและก็เยลลี่ให้ค่ะ อะไรจะมีประโยชน์ไปกับใบหน้ามากกว่านี้ล่ะ แน่นอนตอนนี้ต้องผสมกัน
โอ้ น่าสนใจจังเลยลูกสาว
มาสก์พร้อมแล้วค่ะตอนนี้ก็มาทำกันเลย เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็มาวางไว้ที่ใบหน้าของแม่ มันจะทำให้รู้สึกสดชื่นและก็ริ้วรอยทั้งหมดจะเรียบขึ้น ยังขาดอะไรอีกนิดหน่อยหนูจะแปะอมยิ้มที่บนตาของแม่ด้วยแปะลงไปเลย โอ้แม่จ๋าแม่นี่ตลกจังเลยอะ ตอนนี้หนูจะตั้งนาฬิกาปลุกจะได้ไม่พลาดเวลา แล้วก็รอสักพัก หนูเป็นผู้เชี่ยวชาญในความงามอยู่แล้วล่ะ เอาล่ะ นาฬิกาปลุกดังแล้ว ถึงเวลาเอาออกแล้วล่ะ โอ๊ยทำไมมันดึงไม่ออกล่ะเนี่ย
ลูกรักระวังด้วย
หนูจะลองอีกที โอ้ออกแล้วล่ะ โอ๊ย แม่ หนูขอโทษ แต่คิ้วของแม่อยู่บนลูกอมแล้วล่ะ
โอ้อะไรนะแม่ไม่มีคิ้วงั้นเหรอนี่มันฝันร้ายชัดๆเลยตอนนี้แม่จะทำยังไงดีเนี่ย แม่จะเอามันกลับมาได้ยังไง
ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูจะแก้ไขเรื่องนี้เดี๋ยวนี้เลย
ขอละลูกสาวแม่ต้องการคิ้วจริงๆนะ
หนูจะจัดการทุกอย่างเดี๋ยวนี้เลย แม่จะมีคิ้วที่สวยงาม วิบวับแล้วก็ล้ำสมัยสุดๆ เป็นไงล่ะ เรียบร้อย ดูสิคะ
ออกมาแล้วเหรอไหนล่ะแม่ดูเป็นไงบ้าง
มันดูเจ๋งมากเลยแต่ว่าแม่ต้องทำอะไรอีกสักอย่างนิดนึงนะ งั้นก็มาใส่ glitter วิบวับบนผมกันเลย
เอาเลยลูกสาวแม่เห็นด้วยแม่ชอบนะ
งั้นก็มาใส่กันเลยสีเขียว และหนูใช้สีส้มอีกปอยหนึ่ง อีกปอยก็เป็นสีเหลือง แม่ขาแม่เป็นประกายเหมือนดวงอาทิตย์เลยล่ะ ดูตัวเองสิคะ
ว้าวสวยจังเลย คิ้วของแม่ออกมาสวยมากๆขอบคุณจากลูกรักของแม่ แล้วเธอมีร้านแบบไหนล่ะน้องสาว
ดูสิ มีอายแชโดว์หลายสีเลยนะ
อายแชโดว์งั้นเหรอเออไม่เอาละฉันไม่ต้องการมันนะ
อืม โอ้ใช่แล้วฉันมีไอเดียแล้วล่ะว่าจะทำอะไรดี
นั่นก็ไม่เอาเหมือนกันไม่เอา
โอ้ก็ได้ โอ้แล้วถ้าอันนี้ล่ะ tattoo
โอ้แททูนี่แหละที่ฉันต้องการ ขอฉันดูหน่อยสิ เอออะไรนะมันต้องอย่างนี้สิ ฉันไม่ชอบผีเสื้อนะอันนี้แหละเหมาะเลยทำให้หน่อยนะน้องสาว
แน่นอนไม่มีปัญหา งั้นก็มาเริ่มกันที่ปิกาจู
โอ้ มันต้องอยู่บนไหล่ของฉันแหละ
เราจะเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นเราต้องวางปิกาจูให้ดี แล้วก็ฉีดน้ำลงไป จากนั้นก็วางไว้ในน้ำ แล้วก็ฉีดน้ำที่แขนด้วย ตอนนี้ก็แปะปิกาจูลงไปเลย ตัวแรกเสร็จแล้ว
โอ้เจ๋งมากเลยเอาอีกสิยังไม่พอนะทำรถแล้วก็ไดโนเสาร์ให้ฉันด้วยนะน้องสาว
ตอนนี้ฉันทำให้เยอะๆเลยทั้งแขนเลย ดูสิ ตอนนี้เธอเท่มากๆเลยล่ะ
ใช่มันสุดยอดจริงๆเลย ฉันนี่ดูเท่มากเลย งั้นทำให้แขนอีกข้างสิ
ได้เลย อ๋อเหลือแต่รอยสักผู้หญิงผู้หญิงแล้วอะ แต่มันน่ารักทุกอันเลยนะ งั้นไม่เป็นไร พวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ตอนนี้ฉันทำยูนิคอร์นแพนด้าสายรุ้ง แล้วก็ของน่ารักน่ารักอีกมากมายเลย มันเข้ากับเธอมากเลยล่ะ เธอดูเท่มาก สุดยอดดูสิ
เอออะไรนะ ไม่นะ นี่มันไม่เท่สักนิดเลยมีแต่ของน่ารักน่ารักอะฉันจะออกไปข้างนอกได้ยังไงเนี่ย ฉันต้องการลบมัน แต่จะลบได้ยังไงอะ
โอ้มันสวยจะตายไป แล้วเล็บล่ะ มาทำเล็บสีเก๋ๆกันเถอะ
อะไร ไม่เอา ไม่เอาน้ำยาทาเล็บนะ ฉันชอบทุกอย่างเลย ฉันไปดีกว่า
โอ้ก็ได้ ตามใจแล้วกัน สวัสดี ไงน้องสาวของฉัน เธอกำลังทำอะไรนะอ๋อ TikTok งั้นเหรอ โอ้ช่างเถอะ เข้าใจแล้ว ตอนนี้นั่งนะ แล้วฉันจะบริการให้เธอเอง ทำอะไรดีนะ เธอมีผมยาวจังเลยอะงั้นฉันจะจัดการมันเอง ฉันมีน้ำยาย้อมผมเก๋ๆอยู่ มันต้องเข้ากับเธอแน่นอน ฉันมี super life hack ด้วยนะจาก TikTok นะพ่นสีลงไปที่หวีให้เป็นสายรุ้งเลย จากนั้นฉันจะแปรงผมของเธอ โอ้ว้าว เห็นไหมมันออกมาสุดยอดมากเลยล่ะ นี่แหละที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็เราทำอะไรต่ออีกนะ ดูสิมันสวยงามมากเลย แล้วทำอะไรต่ออีกดีนะ
หืม
อืม ใช่แล้ว ฉันมีเครื่องมือวิเศษทำทรงผมได้ล่ะ มันจะสวยแล้วก็เก๋มากเลย จับผมมาสักช่อหนึ่ง แล้วก็เปิดเครื่องแบบนี้ มันง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ โอ้ว้าว ดูสิ สวยมากเลย ไปต่อกันเลย โอ้ทำไมมันติดล่ะ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ฉันควรทำยังไงดีเนี่ย รู้แล้วว่าต้องทำยังไง งั้นก็ต้องเล็มผมสักนิดหน่อย เธอคงไม่สังเกตนะ ฉันว่าเธอไม่เห็นจริงๆล่ะ หวีลงไปนิดนึงให้มันเรียบๆ เป็นไงล่ะ มองไม่เห็นแล้ว ดูสิ นี่ หยุดเล่นสักวีเถอะนะ เอาว้าว เป็นทรงผมที่สวยมากเลย ขอบคุณนะ เอาโทรศัพท์มาให้ฉันได้แล้ว ฉันอยากเล่น TikTok ต่อนะ ไปเลยจ้า โอ้ย เธอไม่เห็นจริงๆด้วย โอ้ยวันนี้ฉันเล่นเสริมสวยมาทั้งวันแล้วเหนื่อยจังเลย แต่มันเจ๋งมากเลยล่ะ วันนี้เรามีวิดีโอเจ๋งๆ เกี่ยวกับวิธีการเปิดร้านเสริมสวยที่บ้าน และทำให้สมาชิกทุกคนในครอบครัวพอใจ อย่าลืมเปิดร้านเสริมสวยแบบนี้ที่บ้านของเธอด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บาย